มันเหมาะยังไงเนาะ
ครับ อันนี้ที่
ผู้ใดพ่อเงินน่ะมาเอารถจน
ที่บ้านนาหนองทุ่มครับบ้านนาหนองทุ่มที่เทศบาลเลยครับเนี่ยในเขตเทศบาล นาหนองทุ่มตำบลนาหนองทุ่มอำเภอแก้งคร้ออันนี้อยู่ในเขตเทศบาลครับ
อืมไฟฟ้าประปา
ขี่ไปนี่ก็สิไปวัดนะครับ วัดทางเขา นาหนองทุ่มนะครับ มันที่เป็นประมาณว่า ตีนบ้านฝั่งทางเข้าบ้าน นะครับสองไร่สองงานเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ประมาณเจ็ดสิบห้าตารางวา
เจ็ดสิบห้าตารางวาสองไร่สองงานเจ็ดสิบห้าตารางวา เหมาะเฮ็ดเป็นบ้านจัดสรรหรือว่าเฮ็ดเป็นล็อกขายครับเนี่ย มันสิยาวมันสิยาวตามถนนคอนกรีตนะครับ ไปประมาณ ร้อยกว่าเมตร แต่ว่าความลึกลงไปนี่สิประมาณ สิบห้าเมตรถึงยี่สิบเมตรครับเนี่ย ก็คือเป็นแบ่งเป็นล็อกล็อกละงานล็อกละงานครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาครับ สิพามาเบิ่ง อยู่บ้านนาหนองทุ่มครับเนี่ยเขตเทศบาล อนาคตนี่ก็คือทางเส้นนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดไปภูโค้งบ่ครับ ออกวัด วัดป่าบ้านนาหนองทุ่มนะครับ ออกบ้านนกเขาทอง ในโครงการเพิ่นสิเฮ็ดถนนไป พวกไร่นาทางข้างนี่เพิ่นจับจองไปแล้วครับ เพิ่นมาซื้อ ปักหลักไปแล้ว แต่แปลงนี้เราสิขายเพราะว่า เราสิขายออก เพราะว่าก็มีกรณีที่สิขายกันแหละครับ มีเหตุผลที่สิขาย แปลงนี้ครับสองไร่สองงานเจ็ดสิบห้าตารางวายาวไปนำถนนคอนกรีตแปลงนี้แหละครับ ยาวไปนำถนนคอนกรีตเส้นนี้แหละ เส้นนี้ก็ออกไปเข้าหมู่บ้านนะครับเนี่ย เลื้อยรถผมไปนี่ก็เข้าหมู่บ้าน เดี๋ยวพายางไปตรงรถผมนั่นก็สิเป็นบ้านคนหลังสุดท้ายอยู่หั่น ครับยาวไปนำทาง บ่ได้ถมหลายครับเนี่ยเพราะว่าที่มันสูงอยู่ ถ้าถ้าเฮ็ดนาก็ได้ ถ้ามาถมจัดล็อกขายก็ดี แต่ฝั่งขวานี่มันสิลึกแน่ ฝั่งตรงข้ามทางนี่มันสิลึกกว่าของพี่แล้ว เหมาะอยู่ครับ ผู้ใดมีโครงการดีๆ มาซื้อเก็บไว้เลยครับ ราคาพอฟังอยู่ราคา ไปได้ สองไร่สองงานเจ็ดสิบห้าตารางวา บ้านนาหนองทุ่มครับ อันนี้ก็สิเป็นบ้านเพื่อน บ้านสวนเพื่อนครับ เบิ่งวิวต้นบักพร้าวเพิ่นนะครับ หัวรอบขอบชิด อันนี้แปลงนี้ก็ของเพิ่นต่างหากคือกันครับสองไร่คือกัน ยาวไปนำทางคือกัน แต่ของพี่เราก็สองไร่ สองงานเจ็ดสิบห้าตารางวา ยาวไปก็สิไปฮอดเสาไฟฟ้าต้นนั้น แล้วก็มีบ้านคนครับ ต่อจากนั้นก็สิเป็นบ้านคนเบิดเลยครับนะ เป็นบ้านคนอยู่เบิดเลยครับ นี่สิเป็นซอยเทศบาลครับ เทศบาลนาหนองทุ่ม ผู้ใดอยากได้โทรมาเลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง หก ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หรือเข้าไปดูในเพจขายที่ดินราคาถูกหรือ YouTube ช่อง Hero Back ที วี สอบถามได้ครับ รายละเอียด ภาพถ่ายทางอากาศ รูปโฉนดนะครับ จากหัวนี่ครับ เข้าไป เข้าไปกับสุดหัวคือกันกับบ้านหลังนี้นะครับ เพราะว่าจากนี่ไปฮอดสุดถนนเส้นนี้เพิ่นแบ่งเป็นล็อกล็อกละงานล็อกละงานเบิดครับ บางคนก็เอาสองงาน บางคนก็เอางานหนึ่งครับนะครับ จัดล็อกได้ล็อกละงานล็อกละสองงานแล้วแต่ผู้สิเอาได้เบิด แต่ว่าพี่เราอยากขายยกแปลงยกทั้งเบิดนะครับสองไร่สองงานครับเจ็ดสิบห้าตารางวาเนี่ยพี่เราอยากขายยกทั้งเบิด ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาคุยกันได้ครับ มาเบิ่งได้ขอบคุณครับ